วันนี้เรานอกสถานที่กันนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะพาไปดูดินแดนแฟนตาซีของ sretsis กัน
อยากทราบถึงคอนเซปต์ของนิทรรศการนี้เราอยากจะสื่อให้แบบแฟนๆ sretsis รู้ยังไงบ้าง
แฟน
มีเรื่องราว มันเป็นแบบ storytelling พอ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้วรู้สึกว่า เอ้ย โลกของ sretsis มันค่อนข้างแบบ complex
วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า Into sretsis Universe คืออะไรบ้าง
พี่เอ๋ยค่ะ น้องอยากรู้ค่ะ ลายผ้าไหนพี่เอ๋ยแบบ รักที่สุดมีไหมคะคะ
ทุกลายมันมีความพิเศษ แม่บอกว่า เนี่ยจะให้จะเปิดร้านไหมคิดคอนเซปต์อะไรมาแล้วบอกแม่ แม่ให้เวลาคิดสองวันเออ
สองวัน แก้เข่า
เข่าไม่อยู่แล้วอะดีค่ะ
เข่าย่อเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ
ใจเต้นแรงมากค่ะ
ค่ะ พิมพ์นะคะ
นัดค่ะ
วันนี้พบกับรายการขอดูหน่อยนะคะ ช่อง Tart and Tan
เออ
วันนี้เรานอกสถานที่กันนิดหนึ่ง เพราะว่าเราจะพาไปดูดินแดนแฟนตาซีของ sretsis กัน เขามีนิทรรศการครบรอบ ยี่สิบ ปีของเขาที่ at ไนน์ทีน นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ไปค่ะ เธอนั่นใครอ่ะ ดีไซเนอร์ สวัสดีค่ะ
เราก็เจอเลย สวัสดีค่ะ
พี่เอ๋ยนะคะ พี่เอ๋ยรบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะเอ่ยพิมรักสุขบุตรนะคะ Creative Director Brand sretsis ค่ะ
วันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะว่าครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช
ก็อายุเท่าพวก่เราแหละอายุเท่าพวกเราแหละค่ะ
เวลาผ่านไปรุ่งเลยเออ
ใช่ เราเริ่มมาตั้งแต่
พี่
ห้า ขวบ ตอนนี้ก็ยี่สิบห้าพอดี
เนาะยี่สิบห้าพอดี ใช่ แล้ววันนี้นี่คือจัดนิทรรศการอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ at nineteen นะคะ เป็นแกลเลอรี่อยู่ที่เจริญกรุง สามสิบ ค่ะ
อยากอยากทราบถึงคอนเซปต์ของนิทรรศการนี้นิดนึงค่ะว่าแบบเอ้ยยี่สิบ
อืม
ปีแล้ว เราอยากจะสื่อให้แบบแฟนๆ sretsis รู้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้
แฟน
ค่ะก็พอมัน
ย
ยี่สิบ ปีเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องราวมี heritage ของ sretsis ที่มันชัดเจน
ๆค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดีล่ะที่เราอยากจะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้คนได้รู้จักแบรนด์อย่างลึกซึ้งมากขึ้น
อืม
เพราะถ้าเราจัดแฟชั่นโชว์มันก็เหมือนแบบจะเป็นแค่แบบวันเดียวแล้วมันก็จบไป
แล้วก็เห็นแค่แบบหนึ่งคอลเลก่
ใช
จริง
แล้วมันก็อาจจะเป็นค่อนข้างแบบวงที่
ชัน
แล้วเขายังไม่ได้ทันซึมซับเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
แคบที่อาจจะเป็น วงการ fashion อย่างเดียว แต่ว่ารู้สึกว่าเราอยากเปิดกว้างให้ทุกคนแบบมาได้เรียนรู้ถึงแบบโลกของ
อืม
sretsis แล้วก็อยากทำให้มันเป็นในเชิงของแบบศิลปะการศึกษาให้คนได้มาเข้าใจแนวคิดกระบวนการการออกแบบมันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยงั้นเราจะจัดนิทรรศการกันซึ่งงานหนักกว่าแฟชั่นโชว์เยอะมาก
อืม
พออย่างเงี้ยย้อนไปดู ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ จุดแข็งของแบรนด์ที่เป็น signature เลยคืออะไรเอ่ยคะ
ค่ะอย่างแรกเลยอ่ะน่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ original textile ค่ะ
อ่า
ก็คือเหมือนในผ้าลายพิมพ์ผ้าของ Sretsis ใช่
พิมพ์ผ้าเอ
ทุกอย่างอ่ะมันจะมีเรื่องราว
พิมพ์ผ้าเอง
งค่ะ
มันเป็นแบบ storytelling พอ ยี่สิบ ปีแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโลกของ Sretsis มันค่อนข้างแบบ complex เราก็เลยได้ตัดทอนย่อยๆ
อืม
ออกมาเป็น ห้า ธีมหลักด้วยกัน
อ่า
ถ้าใครที่มาดูนิทรรศการเนี่ยค่ะ จะได้เห็นเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้น แล้วก็เราจะมีไฮไลท์เป็น fashion film โดยคุณจีนคำขวัญแล้วก็เป็นแอนิเมชัน
อ่าค่ะ อืม
เล่าเรื่องราวผ่านลายผ้าโดยคุณโอธีรวัฒน์ซึ่งเป็นศิลปินคู่ใจที่ออกแบบลายผ้าด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีห้องพิเศษที่จะเป็น Clockwork Craftsmanship ที่จะ showcase ห้า ธีมไฮไลท์เสื้อผ้าของของ Sretsis ที่ที่เป็นเหมือนแบบ
เซอร์ซิส
ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ค่ะ
อ่า
เราเราอยากทราบว่าผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงของ Sretsis คือแบบเห็นว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงหวานๆนะที่ใส่ Sretsis
อ่าใช
ใช
อะขาร็อก
่ ก็จะมีผู้หญิง
่
ขาร็อกขาแนวอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่
ขาร็อกขาเท่ค่ะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ค่ะ
ได้ อันนี้คือแบบความตั้งใจไหมคะ
อันนี้รู้จักกันมานานจริงๆเนาะใช่
อันนี้คือความตั้งใจ
ค่ะ คืออันนี้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวพออย่างที่บอกว่าเหมือนแบบบางทีเราให้คำจำกัดความแค่แบบอย่างเดียวอะเราพูดไปคนก็อาจจะยังไม่ get ต้องมาดูต้องมาสัมผัสนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอมาเนี่ยจะได้เห็นเอ่อห้าธีมที่แบบว่าจะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันมีหลายมิติมากเลยนะในความเป็นผู้หญิง
อืม ใช่ใช่
Sretsis ใน universe ของเราอะแล้วคุณคือผู้หญิง Sretsis แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวค่ะ
อืม อย่างนี้นิทรรศการนี่อยู่ถึงเมื่อไหร่คะ
ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะก็คือจะเปิด
อ่า
Public วันที่ สิบกันยานะคะถึงวันที่
สิบกันยา
สามสิบ กันยายนนะคะแล้วก็ในแต่ละ
อืม
weekend เรายังจะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่อง
อ่า
sustainability แล้วก็มีเป็น
อืม
Fashion Talk ด้วย
ใช่เพราะหลังๆอ่ะชอบเห็นว่า Sretsis อ่ะ concern เรื่องนี้มากๆเรื่อง sustainability ใช่ไหมคะ
ก็พอเราเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเริ่มแบบเริ่มมีอายุแล้วเนอะเราก็เริ่มแบบเริ่มเข้าใจหมายถึงว่าเออ
รักโลกขึ้น
เอ๊ะเราเพิ่งยี่สิบห้าขวบไม่ใช่เหรอคะ
เรียกว่า แล้วใช่เราเริ่มแบบมันไม่ใช่แค่การออกแบบแล้วเราต้องมีจุดประสงค์มี purpose ว่าเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาทำไมแล้วเราต้องเริ่มเอ่อนึกถึงว่าเราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำ
อืม อืม อ่า
ในสิ่งที่เมื่อเราสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาแต่ว่ามันถ้าเกิดมันมี waste เกิดขึ้นอ่ะแล้วเราทำยังไงที่เราอยากจะทำสิ่งสิ่งนั้นนะให้มันให้มันมี value ให้มันแบบไม่ไม่กลายเป็น waste ค่ะ
อืม ไม่เป็น waste อืม
อยากอยากทราบว่าแบบทำยังไงให้ Sretsis อะเป็นแบรนด์ไทยที่อยู่มาได้นานขนาดนี้
ความที่เราเป็น bond ของความเป็นพี่น้องอ่ะพอเราเริ่มโตขึ้นทุกอย่างมันเริ่มแบบเป็น corporate มีทีมงานที่แบบแข็งแรงก็คือเหมือนมาช่วยต่อเจตนารมณ์สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้แต่ว่ารู้สึกว่าอพอด้วยความที่มันมีกันสามคนอ่ะมันก็เลยแบบว่ามีแรงผลักดันว่าเฮ้ยคนนี้อยากจะไปทำอย่างอื่นบ้างคนจะเฮ้ยเราแต่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วแล้วเรารู้สึกว่าที่สำคัญมันเป็น originality เกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงมันทำจากสิ่งที่เรารักจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ฝืนแล้วเราก็คือเราทำในสิ่งที่เราเชื่อจริงๆค่ะ
อ่า อืม อืม
ดีที่แบบเปิดโอกาสให้แบบคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยก็คือ่เท่าที่ฟังอ่ะคือดูไม่ปิดกั้นไอเดีย
ใช ใช่
ใช
ก็คือทีม่งานแบบมีไอเดียอะไรก็เปิดรับ
มีไอเดียแล้วก็ไปช่วยกันท
ค่ะทีมงานทุกคนอ่ะเขาทุกคนมีความเป็น
อ๋อ
Sretsis ทุกคนทุ่มเทและทุกคนก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำเหมือนกับที่เรารักในสิ่งที่เราทำเอ้ย
รับไหมคะคนเนี้ยคนเนี้ยเขามีความผูก
ำ
มา
พันกับ
อยาก
ไหมคะ
Sretsis
มากเลย
มาไหมคะ
มาก
ค่ะ
เอ มา
ตำแหน่งไหน
จ้างเถอะค่ะ
ไม่ค่ะเราต้องการเราต้องการ
ตำแหน่งไหนดีคะ
content creator ค่ะ
อ่า content
ได้
เด็กรุ่นใหม่ใครสนใจนะคะ
creator เหมาะมาก
มาจอยทีมเรา
อันนี้รุ่นอาจจะไม่ใหม่แต่ว่ายังยังทำคอนเทนต์ได้ทำคอนเทนต์ได้อยู่
รุ่นอาจจะไม่ใหม่แต่ใจรัก ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปขอเดินชมงาน
เชิญเลยค่ะ
นิดนึงนะคะ ไปค่ะ เมื่อกี้เราเจอดีไซเนอร์ไปแล้ววันตอนนี้เราจะมาเจอกับพี่สาวคนโตของแบรนด์ sretsis นะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะอิมนะคะ ก็จะดูแลเรื่อง Marketing Management ของทางแบรนด์ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า Into sretsis Universe คืออะไรบ้าง ก็จริงๆแล้วอันเนี้ยทางคุณจิโร่เอนโดนะคะ อยากจะเล่าเรื่องราวของ sretsis ผ่าน Multi Universe ต่างๆ ด้วยห้องแรกก็จะเป็นห้องที่อยากจะนำพาจากจากปัจจุบันไปสู่อดีตของ sretsis ค่ะ เหมือนตัว
อืม
panel พวกนี้ก็เป็นเหมือนเป็นประตูทะลุมิติจากปัจจุบันจากที่ตอนนี้คือลาย Rosa Daisy ซึ่งเป็นลาย
อืม
corporate ปัจจุบันของเราตอนนี้ จนผ่านเหมือนเป็น Modern Labyrinth ของ sretsis ก็จะพาเดินเข้าไปจนถึงห้อง sretsis Inn ซึ่ง sretsis Inn เนี่ยเมื่อก่อนเป็น shop ของเราที่ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้เราปิดไปแล้ว
อืม
เราก็เลยจำลองห้องนี้เป็นเหมือนเป็นความทรงจำที่เรายังชอบในร้าน
ค่ะ ก็เลยนำมา
sretsis Inn ที่นั่นมาก โดยในห้อง sretsis Inn นี้เราก็จะฉายจะเป็นหนังสั้นที่เล่า sretsis Tale เรื่องราวในอดีตของแบรนด์ว่าแบรนด์เริ่มต้นมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่ ต้องเดี๋ยวต้องลองเข้าไปชมในห้องนี้กัน
ม ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ
ห้องถัดไปนะครับ ห้องนี้จะชื่อว่า Connecting Dreams and Reality นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ manifest ความฝันของ sretsis ให้กลายเป็นความจริงครับทั้งห้องนี้ก็เป็นการ hand paint นะครับ ตั้งแต่พื้นจนถึงกำแพงนะครับ ซึ่งก็จัดไฟโดยคุณ Jiro Endo ครับผม ก็เรียกได้ว่ากลับมาหา roots ของตัวเองนะครับ sretsis ก็เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งที่เมืองไทยโดยพี่ๆสามท่านที่เป็นคนไทยนะครับ เราก็อยากที่จะฉลองความเป็นไทยของเราครับ แล้วก็เพิ่ม challenge ให้กับตัวเองในการนำเสนอรูปแบบความเป็นไทยให้ modernize มากขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นลายชื่อว่า sretsis เบญจรงค์นะครับ ออกมาตอน collection Autumn เอ่อ Fall Winter สองพันสิบเจ็ด ครับ จะเป็นครั้งแรกเลยที่เรามีเขียนภาษาไทยในลายผ้าโดยไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่า จริงๆ อีกฝั่งหนึ่งเห็นชัดเจนมากกว่า จะมีเขียนคำว่ากรุงเทพนะครับ แล้วก็ sretsis เป็นภาษาไทย
อ๋อ
แล้วก็จะมีเขียนคำว่า City of Angels เพราะจริงๆ กรุงเทพก็แปลว่า City of Angels
อืม Angel
อีกหนึ่งความพิเศษแน่นอนแฟนตาซีของเราก็คือเด็กผู้หญิงจะใส่ชฎาขี่เพกาซัสอยู่นะครับ
อ่ะ
ก็มีล้อเลียน detail ความเป็นไทยแต่ทำให้มีความ
ละเอียด
อืม
western มากขึ้น modernize มากขึ้น นี่ครับจะเห็นชัดเจนมากเลยว่าเขียนว่า
นี่เขาดูว่านี่ เป็นเด็กเป็นเด็กนะ
เออกรุงเท
กรุงเทพ
คะแล้วก็ใส่ชฎา
พ
เออคุณเอ๋ยก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาอยู่บ้านกับคุณลุง มีเลี้ยงสัตว์นิดๆหน่อยๆมีนกยูงมีลิงมีนกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เสือหรือเปล่าคะมีเลี้ยงเสือด้วยป่ะคะ
ซึ่งหนึ่งตื่นมาตอนเช้าหนึ่งวันอยู่ดีๆเขาก็เห็นเสือดาวอยู่ในบ้านครับ
อ๋อ
ก็เลยทำให้การหลงไหลกันในลายเสือดาวมาตั้งแต่วันนั้น แต่ก็เพิ่งได้มาเฉลยกันเมื่อพี่ๆคุยกันทั้งสามท่านแล้วก็บอกว่าพี่เอ๋ยมันไม่ใช่เสือดาวมันคือแมวป่าตัวจิ๋วแต่จินตนาการตอนเด็กตอนนั้นทำให้นึกถึงว่าเขามีเสือดาวอยู่ที่บ้านครับผมลายผ้าลายนี้ก็เลยจะเป็นพี่ๆสามท่านขี่เสือดาวอยู่นะครับในทุ่งสวนดอกไม้ไทยครับผมในโซนต่อไปอันนี้จะพูดถึงดอกไม้ไทยนะครับอันนี้ก็จะมาจาก collection Untold Flowers ครับ collection นี้ก็จะพูดถึงดอกไม้ที่คนอาจจะเมินหรือว่าไม่ได้คำนึงถึงดอกไม้ที่อาจจะอยู่ข้างทาง แต่ว่าเราคิดว่าการมองหาความสวยงามมันเป็นแค่ต้องเปิดตาดูครับขี่เสือดาวปุ๊บเราก็มาเจอเสือดาวอีกหนึ่งอันนะครับ
เจอเสือดาวเสือดาวเชอรี่เสือดาวเชอรี่
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นผ้า brocade นะครับ จริงๆผ้า brocade ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิค signature ของ Sretsis เลยครับเอ่อจะเป็นการเทคนิคการทอผ้านะครับ ซึ่งถ้ายุคสมัยแรก ๆ เลยอ่ะบุเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรพวกคุมกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับในพวกพระราชวังครับ แต่เราก็เอาเทคนิคนั้นนะมาอยู่กับลายเสือที่รู้สึกว่ามีความ luxury แต่ก็ยังมีความแบบซ่าๆนิดนึง แล้วแต่เราก็เพิ่มความป๊อปเพิ่มความ humorous เข้าไปพอ Sretsis เราเวลาเราทำอะไรคลาสสิกเราจะต้องมี twist ตลอดครับในลายคลาสสิกของเสือดาวเราก็ใส่ cherry pop เข้าไปครับ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นลาย polka dot นะครับ
ก็ดอท
polka dot แต่ polka dot ของเราก็ธรรมดาไม่ได้จะมีซ่อนหัวใจอยู่และตัวจุดก็จะไม่เป็นจุดวงกลม
อ่า
perfect ด้วย จะต้องมีจุดที่มีความแบบ imperfect มีโลโก้ซ่อนอยู่ข้างใน ในห้องต่อไปนะครับ ห้องนี้ชื่อว่า Clockwork Craftsmanship ตอนคุณจิโร่เขาออกแบบห้องนี้เขามองห้องนี้มันเป็นเหมือนห้องเครื่อง ทุกอย่างมันเป็นกลไกที่มันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ ซึ่งวงล้อ ห้า วงนี้ก็จะเป็น ห้า ธีมของ Sretsis ที่เมื่อกี้ได้ชมกันในหนังไปแล้วครับ Language of Flowers Mythical Creatures Sretsis Universe Gentlewoman Club แล้วก็ Modern Couture ครับ
พี่เอ๋ยค่ะน้องอยากรู้ค่ะว่าแบบลายผ้าไหนที่เอ๋ยแบบรักที่สุดมีไหมคะ
ทุกทุกลายทุกลายมันมีความพิเศษ
มีเป็นลูกรักไหมคะ
แล้วมันก็จะมีเรื่องราว แล้วมันเป็นเหมือนแบบ autobiography ของเราอะเหมือนเราเห็นลายไหนมันจะบันทึก moment
ณวัน
ของเรานะตอนนั้น
ช่วงนั้น
คือเริ่มจากลายแรกอันเนี้ยมันมาจากคอลเลกชัน The Blue Fairy Tells No Lies เป็นคอลเลกชันที่ สอง ที่เป็นแฟชั่นโชว์และอันนี้เป็นลายแรกที่เอ๋ยวาดเอง
วัดเอง
ตอนนั้นเพิ่งเรียนจบก็เลยทำได้ แต่ตอนนี้ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นแล้วนะ <laughs> เป็นหนึ่งในลายที่แบบว่าคนอาจจะไม่ได้เห็นเยอะ
ไม่เห็น
แต่ว่าสำหรับเราพอเราเห็นปุ๊บแล้วมันทำให้เรานึกถึงจุดเริ่มต้น
ต้น
ตอนที่มีพนักงานแบบ ห้า คน design team ไม่มีคือมีคนเดียวทำทุกอย่าง
คนเดียว
ตอนนี้มันก็จะมีความ significant ว่าเอ่อเป็นลายที่เราแบบเอ่อพบรักอะไรอย่างนี้
อ่า อื ม
เอาเรื่องยูนิคอร์นไหมล่ะ ว่าแบบว่าทำไม Sretsis ถึงผูกพันกับยูนิ
อ่าอ่าอ่าเออ
เอออยากรู้
คอร์น
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
อ่ะจริง ๆ รู้จักชื่ออันนี้บอกอันอันนี้เพราะเรารู้จักกันมานานเราจะเราจะบอกหมดเลยนะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ก็คือเอ่อ Sretsis มาจากกลับหลังมาจาก Sister
กับหลัง sister
ที่มาก็คือแม่บอกว่าเนี่ยจะให้จะเปิดร้านไหมคิดคอนเซปต์อะไรมาแล้วบอกแม่แม่ให้เวลาคิด สองวันเออ
สองวันอืม
เราก็เพิ่งดูแฮร์รี่พอตเตอร์เสร็จแล้วก็แบบว่า โอ้โหโลกสั่นมาก
อ๋อวอลเดอมอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์เพิ่งออกปีนั้นเพิ่งเข้าฉายแล้วก็แบบว่าเห็นภาพเอ่อซีนที่เป็นกระจกเอริเซ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ซึ่งมันกลับหลังว่า desire แล้วก็แบบว่า
อ๋อ
อุ้ยคือแบบเหมือนกับว่า เฮ้ยเขาส่องกระจกแล้วเขาเห็นพ่อแม่เขาแล้วแบบเขาก็คิดว่า
แม่เขาอ่า
เฮ้ย อนาคตเขาเหรอเขาเห็นอนาคตเขา แล้วก็ดัมเบิลดอร์มันไม่ใช่ภาพในอนาคตของเธอแต่มันคือ
อืม สิ่งที่แบบ
desire ที่อยู่ในใจเราก็แบบว่า
อ่า
ซึ้งอะ เราก็เลยแบบสิ่งที่มีความหมายกับเรามากเป็นแบบ gift ที่แบบแม่พ่อแม่แบบ
อืม
universe ให้มาก็คือแบบ sister อย่างเงี้ยเพราะว่าเราเรียนอยู่ด้วยกันแล้วเราก็แบบเหมือนเรียกว่าเราฟอร์มรู้จักตัวเองสไตล์ของเราอยู่ที่นั่น
อ่า อืม
ก็เลยแบบเอาแบบที่คนไม่รู้ไว้ว่ามันคืออะไรเออแล้วก็แบบว่าที่เรารู้คนเดียว
อ่า
แล้วสองวัน
ก็เลยกลับหลัง
อืม
ทันเหรอคะคิดสองวัน
สองวันแล้วก็ sketch
ก็เลยได้ Sretsis มา
ได้ Sretsis เสื้อยืดตัวแรกที่สเกชเป็นผู้หญิงขี่ยูนิคอร์น
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของแบบว่าในหนังเมื่อกี้ค่ะ ก็แบบว่าทำไมแต่ว่าสำหรับเราตอนนี้ยูนิคอร์นมันกลายเป็นแบบตัวแทนของความฝัน
อืม
ความรักหรือว่าสิ่งที่เราแบบ desire ที่เราต้องการจะตามหาเนาะแล้วก็แบบเหมือนก็เห็นในหนังแอนิเมชันก็เหมือนเขาวิ่งตามเขาวิ่งตามอะไร
อ่า
บางทีเขาก็ได้เข้าไปเจอใกล้ๆบางทีเขาก็หายไป บางทีเขาก็แบบ lost มีเถาวัลย์มาพันแล้วก็ยูนิคอร์นก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนยูนิคอร์นแบบเรารู้สึก positive เวลา
เออใช
เออมันเป็นแบบ
แบบเห็นยูนิค อร์น
่ใช่
hopes and dream แล้วก็เขาก็มีหัวใจ grommet แล้วมีคนมาดึง ผู้ชายมาดึง <laughs> ดึงให้เขาแบบผ่านมิติไป แล้วเขาก็ไปเจอทะเล mermaid ก็แบบเหมือนแบบเปิดแบบ freedom แบบเข้ากับเหมือนแบบธรรมชาติที่มันยิ่งใหญ่ocean อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราก็เสร็จเราก็มาเจอ Sretsis In แล้วก็อันเนี้ยพอเข้ามาถึงอ่ะเขาเห็นเรื่องราวที่เล่าผ่านผ้าของ Sretsis ตลอด ยี่สิบปี
อ่า
ลาย Wallflower ของ collection ใหม่อะค่ะ มันจะเป็นลายเหมือน wallpaper ที่ถูกลอกออก
อืม
มันเป็นมีเรื่องราวอยู่ภายใต้เหมือนจิตใจของเรา mix emotion หรือว่ามีเรื่องราวภายใต้นั้น
อ๋อ
พอเขาเปิดเปิดเปิดมาเรื่อยๆ แล้วท้ายสุดอะเขาก็เปิดเข้ามาสู่ Sretsis Universe แล้วเขาก็ได้เจอยูนิคอร์นตัวนี้เหมือนเขาก็ tame tame แล้วก็แบบว่า เฮ้ย เราอะไรกันแล้ว แล้วเขาก็ได้แบบว่าทำให้เขาแบบเขาไม่วิ่งตามฝันแล้ว แต่เขาเป็นคน control ฝันของเขา เขาก็ขี่มันพอขี่มันเสร็จ
อ๋อ
เขากำลังจะบินไป เขาก็หันมาเห็นว่ามีผู้หญิงคนอื่น ที่แชร์ฝันกับเขาเหมือนกัน ก็เห็นเห็นผู้หญิงที่เป็นแบบว่าแบบว่า
อ่า อ่าอ่า
army ของแบบ
เฮ้ยไม่เคยรู้เรื่องราวของแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
Sretsis เขาก็เลยเขาก็เลยไปข้างหน้าด้วยกันก็เราก็ทำคู่ให้เขาคือเป็นสิงโต
ไปข้างหน้าด้วยกัน
เหมือนเป็นแบบว่า
อืม
power couple เขาจะบอกว่าเขาโดน chain นะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขาจะหนีอ่ะก็หนีได้ แต่เขาแบบยินดีที่จะ surrender ก็เลืยเป็นคอลเลคชันที่มาของคำว่าแบบ
ใช่อ ม
Tame Lovers
เฮ้ยมีเรื่อง
อ่
ก็เป็น
ราว
า ของเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
อันนี้ก็เลยกลายเป็นลายคลาสสิกที่กลับมาเล่าใหม่ใน wallpaper ของ Sretsis Parlor พอคนที่ได้ฟังเรื่องราวก็จะแบบว่า เราแบบว่าเฮ้ยแบบจำได้แบบมันมีความหมายมันมีค่ามากขึ้นอะไรเงี้ยเราอยากให้เสื้อผ้า
อ่า
Sretsis เป็นอย่างนั้น
หลังจากเราชมนิทรรศการ Sretsis ยี่สิบ ปีมาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องอำลา
ใช่เหนื่อยละเพราะเราอยากไปถ่ายรูป
เออแต่อยากจะบอกว่าอยาก อยากให้มามากทุกมุม
เออ
ทุกมุมคือถ่ายได้เออ
สวยมาก มีลูกเก๋ๆกลับไปแน่นอนนะคะ ก็คือฝากงานนี้ไว้ด้วยงานนิทรรศการของ Sretsis ที่ at ไนน์ทีน นะคะ แต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ฝากรายการ Tart and Tan ของเรา เหมือนเราจะมีสอง สองรายการย่อยๆ ใช่ไหม
ใช่
ก็คือขอดูหน่อยกับขอลองหน่อย
ขอลองหน่อย
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์กด
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
โอเคค่ะ บาย